มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วน
เคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้ายใจก็รวน ยังเธอคอยมาป่วน จนต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนเดียว
อยากใช้ชีวิตลำพังไม่ต้องฟังไม่ต้องแค่ไม่ต้องกลัวอะไรชีวิตสบายไม่มีใครก็ไม่ตาย
ไม่รู้ใครไม่มีใครก็ไม่มีภาระไม่ต้องจีบไม่ต้องจับไม่ต้องมีนะครับจนนี้ได้รู้จักความรักก็เพราะเธอ
ไป
ไม่ได้ว่านะไม่ได้คิดถึงนะก็เธอมันน่าโมโหน่าเบื่อจะตายอ่ะก็แล้วทำไมอ่ะหัวใจมันคอยเรียกร้องอยู่ได้ ไม่มีเธอแล้วมันแปลกก็แบบว่ามันเหงาเกินไปใช่ไหม ช่วยกลับมากวนหัวใจ ได้ไหมเธอไม่อยากจะเจออะไรที่ทำให้ใจฉันไม่เหงาไป กลับมาทำให้ฉันได้โกรธจะโทษเธอให้สะใจ
ชีวิตฉันพร้อมกับคนนาย
ทั้งหมดเป็นแผน
ผู้ชาย พอยั่วนิดยั่วหน่อยก็ตกหลุมพรางโง่ที่ฉันสร้างขึ้น
พราวมุกเขาเป็นผู้หญิงที่ฉันเกลียดที่สุดในชีวิต
รันแสดงออกชัดเจนว่าเกลียดคุณผมอยากให้คุณเลิกคิดถึงรันและเปิดใจให้ผม ฉันให้โอกาสแกอีกครั้ง ฉันยืนยันเหมือนเดิม ฉันไม่มีทางรักพราวมุก เราเคยตกลงกันไว้แล้วว่าเราจะไม่จีบผู้หญิงคนเดียวกัน ถ้าแกไม่เห็นความเป็นเพื่อนของเรามีแล้ว
ฉันจะทำให้นายรักฉัน รักจนชีวิตขาดฉันไม่ได้
หากคำว่ารัก เป็นเหมือนลมผ่านให้เดิน
แล้วฉันก็จะทิ้งนายเหมือนอย่างที่นายเคยทำ ฉันจะทำให้นายเจ็บเหมือนอย่างที่ฉันเคยเจ็บ
ยังจะเดินเข้าไปหลงรักเธอ ปวดใจแค่ไหน ก็ฝืนก็ทน ขอแค่เพียงได้เจอ แต่เป็นเพราะรักเธอหมดหัวใจ กันจะ
ถ้านายจะกลับมาเล่นดนตรี เพราะนายคิดว่าดนตรีคือสิ่งที่ทำให้พี่ดอนตาย
ทุกวันนี้ที่พ่อมีพ่อยังไม่พอใจอีกเหรอ พ่อยังต้องเหยียบย่ำคนอื่น เพื่อให้อยู่บนจุดสูงสุดอีกสักแค่ไหนอ่ะ พ่อบอกผมได้ไหมต้องสูงแค่ไหนมันถึงจะพอ
เลิกวุ่นวายกับฉันสักทีอะถ้าฉันจะเล่นเปียโนหรือไม่เล่นอะมันก็เป็นเรื่องของฉัน
พูดออกมาดิโดนว่านายเกลียดดนตรีอะพูดออกมาดิ
ฉันเกลียดดนตรี
นี่เป็นโอกาสที่นายจะได้เลือกอีกครั้งนะโดน นายยังจะเลือกที่จะวิ่งหนีมันเหมือนเดิมอีกเหรอ
ถ้าวันหนึ่งผมกลับมาเล่นดนตรี ผมจะกลับมาให้คุณอาถอนคำพูดนะครับ
ฉันจะพ ยายามเป็นนักร้องให้ได้ ส่วนนายก็จะพยายามกลับมาเล่นเปียโนให้ได้เหมือนกันใช่ไหม สัญญานะ
ให้ฉันได้พบได้เจอกับเธอคนนี้เพื่อชีวิตของฉันจะดีในตอนสุดท้ายเพื่อให้ฉันได้ลิ้มรสชาติที่ไม่อาจมีอะไรเทียบได้
และนี่คือละครตอน1 ทุ่มนั่นเองนะคะ4 เรื่อง 4 รสค่ะได้แค่คนละ3 คำนะคะกับคำนิยามละครของคุณนะคะ บอกยังไงให้คน ให้เอเจนซี่ซื้อโฆษณาเราให้ได้นะคะ นักข่าวทำข่าวแล้วให้เยอะนะคะคนดูต้องดูละครเป็นไงคะเดี๋ยวนี้นักแสดงต้องมี challenge นะคะน้องไม่ใช่เล่นเฉยๆนะคะ3 คำจากนักแสดงพราวมุก คุณพลณวัฒน์และ Bua Nalintiphs เชิญค่ะ โอ้โหมันติด face shield เนาะ
เธอมันร้าย
โอ้โห มันโดนปะวะ อ้าวจริงเหรอ มันเหมือนโดนเลยนะ คนเดียวโดดๆและผัวไปเลยนะคะอันนี้ทำได้ดีอุบัติร้ายอุบัติรักคุณมาสุและคุณโมมนชนกค่ะ ยังไงฮะ3 คำค่ะ
รัก ร้าย
รักลับร้ายแล้วคุณทำอะไรกันคะยังไงคะเฮ้ยเฮ้ยแหมถ้าไม่ติด face shield แล้วก็ นี่ไอ้น้องข้างล่างอะนะ ซีรีส์วายนี่ดูอย่างพี่เขา เวลาเขาขายของเขาขายกันอย่างนี้ แหม นับ10จะจูบนี่นับถึง9ยังไม่จูบเลยค่ะ แหม อ่ะคุณคะต่อค่ะของคุณเมียจำเป็นอ่ะ3 คำเชิญค่ะ
มงลง
มงลงเมียค่ะคุณไม้วริศและคุณพายริรดาค่ะ โอเค3 เรื่อง 3 รสนะคะขอเสียงปรบมือให้กับพราวมุกอุบัติร้ายอุบัติรักและเมียจำเป็นค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ ต่อไปเซตที่3ดวงใจในมนตราพี่ปรบมือให้กับนักแสดงทั้ง4 เรื่องค่ะอีสาวอันตรายแม่ครัวคนใหม่สุดร้ายสุดรักและสะใภ้เจ้าสัวค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ นักแสดงของเราประจำที่ประจำเรื่องกันแล้วนะคะมากันหลากหลายเวลาจำกัดดิฉันก็จะให้ทุกท่านฝากละคร แบบchallenge นะคะคือพูดได้3 คำค่ะ ค่ะ คุณต้องตอบให้ได้อ่ะอีสาวอันตรายคุณบอลกำมันตอบฝากละครได้เลยค่ะ
โหดมัน <laughs> ครับ
โอเค เฮ้ยมันก็ทำได้นะ แม่ครัวคนใหม่คุณออกัสและคุณน้ำฟ้าค่ะสามคำค่ะ
แม่ครัวคนใหม่แล้วก็ฝากเป็นอีสานแล้วกันเนาะ
คุณเกินแล้วค่ะ นับหมดเลยค่ะ
ม่วน
เฮ้ยทำได้ขนาดนี้เพื่อละครเลยเหรอเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเค นี่ตกลงสามหรือเกินคะเนี่ย คักคักนะ โอเคม่วนคักคักแม่ครัวคนใหม่ สุดร้ายสุดรักคุณ Bua Nalinthipv และคุณอเล็กซ์เรนเดลสามคำค่ะ
เพลง
เพราะ
มาก
โอ้โห เพราะมากไม่เกี่ยวกับว่า เพี้ยนมากหรือเปล่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปสะใภ้เจ้าสัว โอมคณิน คุณได้สามคำค่ะ แล้วไม่มีใครช่วยคุณด้วยค่ะ คนเดียวโดดๆเลยค่ะ
ครับของผมนะครับ ตีแซ่บมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้เราต้องให้นักแสดงขายของกันขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย ดิฉันพูดเลยนะคะ ดิฉันอยู่ด้านข้างนะคะ ดิฉันเห็นเหลี่ยมมุมค่ะ
ในเรื่องยิ่งกว่านี้อีกครับ
จริงเหรอ
มีแค่กระซิบครับเมื่อกี้ในตัวอย่าง
3 The New Normal คุณเชิญด้านหน้าดิคุณสองขั้นเลยค่ะ เชิญคุณสองขั้นได้เลยค่ะ บันไดด้วยเลยค่ะ เราจะได้ถ่ายรูปแบบเห็นชัด ใครสวยอยู่หน้าค่ะ เชิญค่ะค่ะเห็นแล้วเชียร์คุณบันไดด้วยบันไดด้วย เราจะได้ เพราะว่าจะได้ลดหลั่นจะได้ลดหลั่นโอเค โอเค ดีงามค่ะ ดีงามค่ะ สวยนะคะ สวยนะคะอ้าวด้านผู้ชายค่ะคุณ โอเค